พุทธสมาคมอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ขอเชิญท่านฟัง มงคลชีวิต มงคลชีวิตข้อที่เก้า มีวินัย ดาบคมที่ไร้ฝัก ลูกระเบิดที่ไม่มีสลักนิรภัย ย่อมเกิดโทษแก่เจ้าของได้ง่ายฉันใด ความรู้และความสามารถ ถ้าไม่มีวินัยกำกับแล้ว ก็จะมีโทษแก่ผู้เป็นเจ้าของได้ฉันนั้น ช่างดาบทำฝักดาบไว้กันอันตราย ช่างทำระเบิดก็ทำสลักนิรภัยไว้เช่นกัน ดังนั้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนพุทธศาสนิกชน ให้เป็นคนฉลาดรู้ฉลาดทำแล้ว จึงทรงสั่งสำทับด้วยว่า ต้องมีวินัย วินัยคืออะไร วินัยหมายถึงระเบียบ กฎเกณฑ์ข้อบังคับ สำหรับควบคุมความประพฤติทางกายวาจา ของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม เป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียวกัน จะได้อยู่ร่วมกันด้วยความสุขสบาย ไม่กระทบกระทั่งซึ่งกันและกัน วินัยช่วยให้คนในสังคมห่างไกลจากความชั่วทั้งหลาย การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า ถ้าขาดระเบียบวินัย ต่างคนต่างทำตามอำเภอใจ ความขัดแย้งและลักลั่นก็จะเกิดขึ้น ยิ่งมากคนก็ยิ่งมากเรื่อง ไม่มีความสงบสุข การงานที่ทำก็จะเสียผล ดอกไม้จำนวนมาก ที่วางไว้รวมกัน หากวางอยู่ระเกะระกะกระจัดกระจาย ก็จะด้อยค่าลง ทั้งยังทำให้รกรุงรังอีกด้วย แต่เมื่อเรานำดอกไม้เหล่านี้ มาร้อยรวมเข้าด้วยกันด้วยเส้นด้าย ดอกไม้เหล่านี้ก็จะกลายเป็นพวงมาลัยอันงดงาม เหมาะที่จะนำไปประดับตกแต่งให้เจริญตาเจริญใจ ถ้าประชาชนแต่ละคน เป็นเสมือนดอกไม้แต่ละดอก เส้นด้ายที่ใช้ร้อยดอกไม้ให้รวมกันอยู่อย่างมีระเบียบงดงามนั้น ก็เปรียบเสมือนวินัย วินัยจึงเป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมคน ให้คนเราใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ถูกที่ควร คือทำให้เป็นคนฉลาดใช้นั่นเอง ชนิดของวินัย คนเรามีส่วนประกอบสำคัญอยู่สองอย่าง คือร่างกายกับจิตใจ ร่างกายของเราขึ้นอยู่กับระบบโลก ต้องพึ่งโลก ร่างกายจึงจะเจริญ จิตใจของเราขึ้นอยู่กับระบบธรรม ต้องพึ่งธรรม จิตใจจึงจะเจริญ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจเจริญทั้งสองทาง เราจึงต้องดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกันทั้งสองด้านด้วย ผู้ที่ฉลาดรู้ ก็ต้องศึกษาให้รู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ผู้ที่ฉลาดทำก็ต้องทำให้เป็นให้ถูกต้องทั้งทางโลกและทางธรรม เช่นกัน ผู้ที่ฉลาดใช้ ก็ต้องมีวินัยทางโลกและวินัยทางธรรม คอยช่วยกำกับความรู้และความสามารถเอาไว้ วินัยทางโลก วินัยทางโลกหมายถึง ระเบียบสำหรับควบคุมคนในสังคมแต่ละแห่ง เป็นข้อตกลงของคนในสังคมนั้นที่จะให้ทำหรือไม่ให้ทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางครั้งเราเรียกชื่อแยกแยะออกไปหลายอย่าง เช่นกฎหมาย พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา ข้อบังคับ ระเบียบ ธรรมเนียม ประเพณี คำสั่ง ประกาศ กติกา เป็นต้น สิ่งเหล่านี้รวมเรียกว่าวินัยทางโลกทั้งสิ้น วินัยทางธรรม เนื่องจากเราชาวพุทธมีทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต ดังนั้นวินัยทางพระพุทธศาสนาจึงมีสองประเภท คือหนึ่ง อนาคาริยวินัย คือวินัยสำหรับผู้ออกบวช ได้แก่วินัยของพระภิกษุสามเณร สอง อาคาริยวินัย วินัยสำหรับผู้ครองเรือน ได้แก่วินัยของชาวพุทธชายหญิงทั่วๆไป จุดมุ่งหมายสูงสุดของนักบวชคือความหมดกิเลส ผู้จะหมดกิเลสได้ต้องมีปัญญาอย่างยิ่ง ผู้จะมีปัญญาอย่างยิ่งได้ จะต้องมีสมาธิอย่างยิ่ง ผู้จะมีสมาธิอย่างยิ่งได้ จะต้องตั้งอยู่บนฐานของศีลอย่างยิ่ง คืออนาคาริยวินัยสี่ประการ อันเป็นพื้นฐานของความบริสุทธิ์ ได้แก่ หนึ่ง ปาฏิโมกขสังวร คือการสำรวมอยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติ เว้นข้อที่พระองค์ทรงห้าม ทำตามข้อที่พระองค์ทรงให้ปฏิบัติ สอง อินทรียสังวร คือการรู้จักสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้เพลิดเพลินไปกับอารมณ์อันน่าใคร่ อันเกิดจากการเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส สัมผัส และการรับรู้อารมณ์ทางใจ อะไรที่ไม่ควรดูก็อย่าไปดู อะไรที่ไม่ควรฟังก็อย่าไปฟัง อะไรที่ไม่ควรดมก็อย่าไปดม อะไรที่ไม่ควรลิ้มชิมรสก็อย่าไปชิม อะไรที่ไม่ควรถูกต้องสัมผัสก็อย่าไปสัมผัส และอะไรที่ไม่ควรคิดก็อย่าไปคิด สาม อาชีวปริสุทธิ คือการหาเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ได้แก่การบิณฑบาต สำหรับการเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิด เช่นการหาลาภสักการะด้วยการใบ้หวย การเป็นหมอดู การเป็นพ่อสื่อแม่ชัก การประจบชาวบ้าน จัดเป็นการกระทำที่ผิดพระวินัย สี่ ปัจจยปัจเจเวกขณะ คือการพิจารณาก่อนที่จะบริโภคหรือใช้ปัจจัยสี่ ว่าสิ่งนั้นเป็นเพียงเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตให้อยู่ได้ เหมือนน้ำมันหยอดเพลารถ ให้รถแล่นไปได้เท่านั้น พิจารณาดังนี้แล้ว ย่อมบรรเทาความหลง ความมัวเมาในอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคได้ ทำให้กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน วัตถุประสงค์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติวินัย คือหนึ่ง เพื่อรองรับความตั้งอยู่ดีของหมู่สงฆ์ สอง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก สาม เพื่อความสุขสำราญแห่งหมู่สงฆ์ สี่ เพื่อความสุขสำราญแห่งพระภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ห้า เพื่อป้องกันอาสวกิเลสอันจะบังเกิดในปัจจุบัน หก เพื่อป้องกันอาสวกิเลสอันจะบังเกิดในอนาคต เจ็ด เพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส แปด เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว เก้า เพื่อความดำรงมั่นแห่งพระสัทธรรม สิบ เพื่ออนุเคราะห์พระวินัย เป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบต่อไป วินัยสำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน ที่สำคัญคือศีลห้า ศีลคืออะไร ศีลแปลว่าปกติ เป็นวินัยทางธรรมเบื้องต้นของคน เป็นเครื่องจำแนกคนออกจากสัตว์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีลักษณะปกติของมันเอง เช่นปกติของม้าต้องยืน ไม่มีการนอน ถ้าม้านอนก็เป็นการผิดปกติ แสดงว่าม้าป่วย ฤดูฝนตามปกติจะต้องมีฝน ถ้าฤดูฝนกลับแล้ง ฝนไม่ตก แสดงว่าผิดปกติ อะไรคือปกติของคน ปกติของคนที่สำคัญมีห้าประการ คือหนึ่ง ปกติของคนจะต้องไม่ฆ่า ถ้าวันไหนมีการฆ่า วันนั้นก็ผิดปกติของคน แต่ไปเข้าข่ายปกติของสัตว์ เช่นเสือ หมี สุนัข เป็นต้น ซึ่งฆ่ากันทำร้ายกันเป็นปกติ ฉะนั้นเพื่อรักษาปกติของคนไว้ ศีลข้อที่หนึ่งจึงเกิดขึ้นมาว่า คนจะต้องไม่ฆ่า สอง ปกติของสัตว์ เวลากินอาหารมันจะแย่งกัน ขโมยกัน ถึงเวลาอาหารทีไร สุนัขเป็นต้องกัดกันทุกที แต่คนไม่เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเพื่อรักษาปกติของคนไว้ ศีลข้อที่สองจึงเกิดขึ้นว่า คนจะต้องไม่ลัก ไม่คอร์รัปชัน ไม่ยักยอกคดโกง สาม ปกติของสัตว์ ไม่รู้จักหักห้ามใจ ให้พอใจเฉพาะคู่ของตน ในฤดูผสมพันธุ์ สัตว์จึงมีการต่อสู้แย่งชิงตัวเมีย บางครั้งถึงกับต่อสู้กัน จนตายไปข้างหนึ่งก็มี แต่ปกติของคนแล้ว จะไม่แย่งคู่ครองของใคร พอใจเฉพาะคู่ครองของตนเท่านั้น ฉะนั้นเพื่อรักษาปกติของคนไว้ ศีลข้อที่สามจึงเกิดขึ้นว่า คนจะต้องไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ ปกติของสัตว์ไม่อาจวางใจได้สนิท พร้อมจะทำอันตรายได้ทุกเมื่อ แต่ปกติของคนนั้น เราพูดกันตรงไปตรงมา มีความจริงใจต่อกัน ถ้าใครโกหกหลอกลวงก็ผิดปกติไป ฉะนั้นเพื่อรักษาปกติของคนไว้ ศีลข้อที่สี่จึงเกิดขึ้นว่า คนจะต้องไม่พูดเท็จ ห้า ปกติแล้วเมื่อเทียบกันโดยสัดส่วนร่างกาย สัตว์มีกำลังร่างกายแข็งแรงมากกว่าคน แต่สัตว์ไม่มีสติควบคุมการใช้กำลังของตนให้ถูกต้อง ดังนั้น จึงไม่สามารถเปลี่ยนกำลังกาย ให้เป็นกำลังความดีได้เต็มที่ มีแต่ความป่าเถื่อนตามอารมณ์ เช่นช้างม้าวัวควาย แม้มีกำลังกายมาก แต่ไม่เคยออกแรงไปหาอาหารมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ของมันแต่อย่างใด ส่วนคน แม้มีกำลังกายน้อยกว่าสัตว์ แต่อาศัยสติอันมั่นคงช่วยเปลี่ยนกำลังกายน้อยๆนั้น ให้เกิดเป็นกำลังความดี เช่นมีความกตัญญูกตเวที เมื่อโตขึ้นก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ สติเป็นของเหนียวแน่นคงทน แม้อดอาหารทั้งวันสติก็ยังดีได้ ทำงานหนักทั้งเดือน สติก็ยังดี นอนป่วยบนเตียงทั้งปี สติก็ยังดีได้ แต่สติกลับเปื่อยยุ่ยทันที ถ้าไปเสพสุรายาเมาเข้า สุราเพียงครึ่งแก้ว อาจทำผู้ดื่มให้สติฟั่นเฟือน ถึงกับลืมตัว ลงมือทำร้ายผู้มีพระคุณได้ หมดความสามารถในการเปลี่ยนกำลังกาย ให้เป็นกำลังความดี ดังนั้น ผู้ที่เสพสุราหรือของมึนเมา จึงมีสภาพผิดปกติ คือมีสภาพใกล้สัตว์เข้าไปทุกขณะ ฉะนั้น เพื่อรักษาปกติของคนไว้ ศีลข้อที่ห้าจึงเกิดขึ้นว่า คนจะต้องไม่เสพของมึนเมาให้โทษ ศีลทั้งห้าข้อคือ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ ไม่โกหกหลอกลวง ห้า ไม่เสพของมึนเมาให้โทษ จึงเกิดขึ้นมาโดยสามัญสำนึก และเกิดขึ้นพร้อมกับโลก เพื่อรักษาความเป็นปกติสุขของโลกไว้ ศีลห้า มีมาก่อนพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับเข้ามาไว้ในพระพุทธศาสนา และชี้แจงถึงความจำเป็นของการมีศีลให้ทราบ ดังนั้น ศีลจึงไม่ใช่ข้อห้ามตามที่คนจำนวนมากเข้าใจ แต่หมายถึงปกติของคน นอกจากนี้ ศีลยังใช้เป็นเครื่องวัดความเป็นคนได้อีกด้วย วันใดเรามีศีลครบห้าข้อ แสดงว่าวันนั้น เรามีความเป็นคนครบบริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีศีลเหลือสี่ข้อ ความเป็นคนก็เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีศีลเหลือสามข้อ ความเป็นคนก็เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีศีลเหลือสองข้อ ความเป็นคนก็เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีศีลเหลือหนึ่งข้อ ความเป็นคนก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้สัตว์เข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าศีลทุกข้อหมดไป ก็หมดความเป็นคน หมดความสงบ หมดความสุข ถึงยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนคนตายแล้ว ความดีใดๆไม่อาจงอกเงยขึ้นมาได้อีก มีชีวิตอยู่เพียงเพื่อจะทำความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นเท่านั้น คนชนิดนี้คือคนประมาทแท้ๆ วิธีรักษาศีลตลอดชีพ เพื่อจะรักษาความเป็นคนของตนไว้ให้ดี ชาวพุทธจึงจำเป็นต้องรักษาศีลยิ่งชีวิต การจะรักษาศีลให้ได้เช่นนั้น ต้องอาศัยปัญญาเข้าช่วย จึงจะรักษาไว้ได้โดยง่าย ก่อนอื่นให้พิจารณาว่า ศีลแปลว่าปกติ คนผิดศีลคือคนผิดปกติ แต่ปัจจุบันนี้ คนผิดศีลอาจเป็นปกตินิสัย มีจำนวนมากขึ้นทุกที จนกระทั่งหลายคนเห็นคนมีศีลกลายเป็นคนผิดปกติไป เมื่อความเห็นวิบัติไปเช่นนี้ ประเทศชาติบ้านเมือง ที่เคยร่มเย็นตลอดมาจึงต้องพลอยวิบัติ มีการฆ่ากัน โกงกัน ผิดลูกผิดเมียเป็นต้น จนประชาชนนอนตาไม่หลับ สะดุ้งหวาดระแวงกันไปทั้งเมือง เราจะให้ผู้ใดมาดับความทุกข์ความวิบัติครั้งนี้ เราชาวพุทธแต่ละคนนี่แหละคือผู้ดับ เราจะดับทุกข์ด้วยการถือศีล ถึงคนอื่นไม่ช่วยถือ เราก็จะถือเพียงลำพัง ถ้าเปรียบประเทศไทยเหมือนหม้อน้ำใหญ่ เป็นหม้อน้ำที่กำลังเดือดพล่าน เดือดพล่านเพราะฟืนกว่า หกสิบ ล้านดุ้น คือประชากรประมาณ หกสิบ ล้านคน ที่กระทบกระทั่งกันเพราะขาดศีล ถ้าตัวเรามีศีลเมื่อใด ก็เหมือนกับดึงตนเองออกจากกองฟืนไปหนึ่งดุ้น แม้น้ำในหม้อจะยังเดือดพล่านอยู่ แต่ก็ไม่ใช่เพราะเรา เมื่อแต่ละคนต่างดึงตนเองออกจากกองทุกข์ โดยไม่เกี่ยงงอนกันอย่างนี้ ในไม่ช้า ไฟทุกข์ย่อมดับมอดลงเอง ประเทศชาติก็จะคืนสู่สภาพปกติสุขได้ เพื่อเป็นการย้ำความคิดที่จะถือศีลให้มั่นคงตลอดชีพ จำต้องหาวิธีการที่เหมาะสม ซึ่งมีอยู่วิธีหนึ่ง คือวิธีปลุกพระ ทุกๆเช้าก่อนออกจากบ้าน ให้เอาพระเครื่องที่แขวนคออยู่ ใส่ในมือพนม หรือพนมมืออยู่หน้าที่บูชาพระ แล้วตั้งใจกล่าวคำสมาทานรักษาศีลห้า ดังๆอย่างนี้ ปาณาติปาตาเวรมณี ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่า อทินนาทานาเวรมณี ข้าพเจ้าจะไม่ลักขโมย กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิดในกาม มุสาวาทา เวรมณี ข้าพเจ้าจะไม่โกหกหลอกลวง สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี ข้าพเจ้าจะไม่เสพของมึนเมา ในทางการแพทย์โรคที่เกิดขึ้นมีสองประเภท คือหนึ่งโรคประจำสังขาร เช่นโรคชรา โรคจากเชื้อโรคที่ระบาดเป็นครั้งคราว สอง โรคที่เกิดขึ้นจากการประพฤติผิด เช่นขาดศีลข้อที่หนึ่ง ทำให้อายุสั้น เช่นบุคคลประเภทเจ้าพ่อทั้งหลายฆ่าคนมามาก ลงท้ายก็ถูกเขาฆ่าเอาบ้าง ขาดศีลข้อสอง ทำให้เกิดโรคประสาท เช่นโรคหวาดผวาโรคจิต ขาดศีลข้อสามทำให้เกิดกามโรคหรือโรคเอดส์ได้ง่าย ขาดศีลข้อสี่ ทำให้เกิดโรคความจำเสื่อม ผู้ที่โกหกมากๆเข้า ลงท้ายแม้กระทั่งตัวเองก็หลงลืมว่าเรื่องที่ตนพูดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือโกหก ขาดศีลข้อห้า ทำให้เกิดโรคพิษสุราเรื้อรัง โรคตับแข็ง ก่อการทะเลาะวิวาทได้ง่าย ดังนั้น หากเรารักษาศีลห้าได้ ก็เหมือนได้ฉีดวัคซีนป้องกันสารพัดโรคไว้แล้ว ในวันพระหรือทุกเจ็ดวัน ควรถือศีลแปด ซึ่งมีข้อเพิ่มเติมจากศีลห้าดังนี้ ศีลข้อสามเปลี่ยนจากไม่ประพฤติผิดในกาม เป็นเว้นจากการเสพกาม ศีลข้อหก เว้นจากการรับประทานอาหารยามวิกาล คือตั้งแต่เที่ยงถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ศีลข้อเจ็ด เว้นจากการตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับและของหอม และเว้นจากการดูการละเล่น ศีลข้อแปด เว้นจากการนอนบนที่นอนอันอ่อนนุ่มและสูงใหญ่ ศีลข้อหกถึงข้อแปด จะควบคุมความรู้สึกทางเพศ ไม่ให้เกิดขึ้นเกินส่วน และนั่นก็คือ หนึ่ง เป็นการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติ สอง เป็นการลดช่องว่างระหว่างชนชั้น ไม่มีการแข่งขันประดับประดาร่างกาย ใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อ สาม เป็นการทำให้จิตใจสงบเป็นเบื้องต้น เพื่อให้สามารถเข้าถึงธรรมะชั้นสูงต่อไปได้โดยง่าย อานิสงส์ของศีล หนึ่ง เป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์สมบัติ และทำให้สามารถใช้ทรัพย์ได้เต็มอิ่ม โดยไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครมาทวงคืน สอง ทำให้มีชีวิตอยู่ด้วยความเป็นสุข ไม่ต้องหวาดระแวงว่าใครจะมาปองร้าย สาม ทำให้เกียรติคุณฟุ้งขจรไปว่าเป็นคนเชื่อถือได้ มีอนาคตดี สี่ ทำให้แกล้วกล้าอาจหาญในท่ามกลางประชุมชน ห้า ทำให้เป็นคนไม่หลงลืมสติ มีความจำดี หก ตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ มีสุคติเป็นที่ไป และเป็นทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพานในที่สุด เราต้องการก้าวไปสู่ความดี ความก้าวหน้า เราต้องการความบริสุทธิ์ กระจ่างแจ้ง เราต้องการยกฐานะให้สูงขึ้น เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นต้องรักษาวินัย ผู้มีวินัยดี หมายถึงผู้ที่รักษาวินัยทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างถูกต้องและเคร่งครัด